นมัสการพระอาจารย์กระผมไปวัดต่างๆเจอเจดีย์และพระธาตุพระธาตุหรือเจดีย์เนี่ยมีคติธรรมสอนเราได้อย่างไรครับ
วันนี้อาตมาภาพมีคติธรรมจากเจดีย์ นำมาฝากคุณโยมผู้ชมทั้งหลาย เมื่อเราเห็นเจดีย์ทุกครั้งเราจะเห็นองค์ประกอบของเจดีย์นั่นก็คือหนึ่งมีรากฐานที่มั่นคงก็เปรียบเสมือนชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ดีก็ต้องมีรากฐานที่มั่นคงสองมีโครงสร้างที่ได้มาตรฐานเมื่อฝนตกก็ดีแดดส่องก็ดีพายุพัดก็ดีเจดีย์ก็ไม่หวั่นไหวชีวิตที่ดีก็เป็นเช่นนั้นจะต้องไม่หวั่นไหวต่อนินทาและสรรเสริญสามยอดเจดีย์ต้องชี้ตรงขึ้นสู่ฟ้าก็อุปมาดังคนชั้นนำต้องมีความซื่อตรงสุจริตโปร่งใสสี่เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจของมหาชนคมธรรมประจำวันนี้ก็คือเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจของมหาชนชั้นใดบุคคลก็ต้องพัฒนาตนให้เป็นศูนย์รวมของคุณงามความดีฉันนั้น
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ครับ